ความเดือดเนื้อร้อนใจจากบุคคลอื่นหรือผู้อื่น สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ จะสังเกตว่าถ้าใครมีเส้นจากขอบมือ บริเวณเนินอ่อนโยนหรือเนินรวดเร็ว หรือเนินพิฆาต วิ่งเข้ามาตัดเส้นวาสนานะคะ หรือเส้นสมอง อาจจะเป็นเกาะหรือเป็นกากบาท สิ่งนั้นจะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนทางการเงินได้ค่ะ อย่างเช่น ภาพลายมือนี้นะคะ ภาพลายมือที่ 1 เจ้าชะตา มีเส้นที่วิ่งจากเนินอ่อนโยนเข้าไปตัดเส้นวาสนา เจ้าชะตาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นให้หยิบให้ยืม แล้วมักจะเดือดร้อนนะคะทำให้สูญเงินหมดได้เลยนะคะ ภาพลายมือที่2นะคะ จะมีเส้นที่วิ่งจากเนินรวดเร็วเข้าไปตัดนะคะ ตัดเส้นวาสนาด้วย แล้วก็ตัดเส้นพุธด้วยนะคะ จะเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วโดยไม่ได้พิจารณา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของเจ้าชะตาตัดสินใจในการทำเองนะคะ ในการลงทุนลงเงินลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความผิดพลาดทางด้านการเงินค่ะ ภาพลายมือภาพที่3นะคะ จะมีลักษณะเดียวกัน คือมีเส้นที่วิ่งตัดตรงบริเวณเนินอ่อนโยนและเนินรวดเร็วพอดี วิ่งเข้าไปตัดเส้นวาสนาและเส้นพุธ นั่นหมายถึงการที่นำเงินไปลงทุนหรือช่วยเหลือผู้อื่น คนในครอบครัวทำให้การลงทุนนะคะ ทางด้านการเงินที่เอาไปลงทุน มักจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวัง หรือลงทุนแล้วไม่ได้กำไร หรืออาจจะมีปัญหาให้สูญเสียเงินทองนะคะ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครมีเส้นลายมือที่วิ่งตัดจากเนินขอบมือ ไม่ว่าจะเป็นเนินวิปริตอ่อนโยน รวดเร็วหรือพิฆาตนะคะ วิ่งเข้าไปตัดเส้นวาสนาหรือเส้นพุธมักจะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจนะคะ จะมากจะน้อยก็เป็นไปตามความหมายของเนินนั้นๆ เช่นถ้าวิ่งจากเนินอ่อนโยนก็แสดงว่าเจ้าชะตาใจอ่อนชอบช่วยเหลือผู้อื่น และนำเงินไปช่วยเหลือผู้อื่นจนเดือดร้อน ถ้าขึ้นระหว่างเนินรวดเร็ว นั่นก็หมายถึงเจ้าชะตาคิดและตัดสินใจรวดเร็วเกินไปไม่รอบคอบนะคะ ถ้าเกิดบนเนินพิฆาตนั่นก็หมายถึงความผิดพลาดนะคะ ผิดพลาดที่อาจจะมากหรือร้ายแรงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเส้นแบบนี้ก็พึงระมัดระวังในการนำเงินไปให้ผู้อื่น หรือนำเงินไปลงทุนร่วมกับผู้อื่น จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเสียหายทางการเงินค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ